ดอกจันดอกจัน เปิดรายการ ดอกจันดอกจัน หากคุณกำลังมองหารถยนต์ซีดานที่ผสมผสานระหว่าง สไตล์ เทคโนโลยี และความประหยัด ได้อย่างลงตัว ต้องบอกเลยว่า Honda Civic ปี สองพันยี่สิบห้า คันนี้ไม่ใช่แค่รถทั่วไปแต่เป็นวิวัฒนาการที่น่าทึ่งของรถรุ่นยอดนิยม และวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกมุม พร้อมเหตุผลว่าทำไมมันถึงอาจเป็นตัวเลือกที่ฉลาดที่สุดในปีนี้ ดอกจันดอกจัน แนะนำช่อง NextGear Review ดอกจันดอกจัน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NextGear Review แหล่งรวมรีวิวรถยนต์ที่ตรงไปตรงมา พร้อมอัปเดตเทคโนโลยียานยนต์ล่าสุด และข้อมูลเชิงลึกจากประสบการณ์จริง หากคุณชื่นชอบรถยนต์ประสิทธิภาพและสไตล์อย่าลืมกดติดตามและเปิดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เราเริ่มกันเลย ดอกจันดอกจัน ภาพรวม and ความประทับใจแรก ดอกจันดอกจัน เมื่อคุณมองดู Civic ปี สองพันยี่สิบห้า ครั้งแรกมันให้ความรู้สึกที่แตกต่างทันที ความเรียบง่ายที่แฝงด้วยความเฉียบคม ดีไซน์เพรียวบางและทันสมัยให้ลุคที่โตขึ้นและดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เส้นสายตัวถังคมชัดกระจังหน้าถูกออกแบบใหม่และไฟหน้าเลดที่ดูโฉบเฉี่ยวทำให้ Civic รุ่นใหม่นี้ดูใกล้เคียงกับรถพรีเมียม แม้แต่ขณะที่จอดนิ่งๆ มันยังดูเท่มีความมั่นใจและพร้อมลุยทุกเส้นทาง ดอกจันดอกจัน สมรรถนะ and การขับขี่ ดอกจันดอกจัน ในด้านขุมพลัง Honda Civic ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อม สอง ตัวเลือกหลัก เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร และเครื่องยนต์เทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร พร้อมเกียร์ ซี วี ที ที่ปรับจูนมาอย่างดี อัตราเร่งอาจไม่แรงแบบรถสปอร์ต แต่ Civic เน้นความลื่นไหลและสมดุลขณะขับขี่ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและทางไกล ช่วงล่างนุ่มแน่นขับขี่สบายแต่ยังคงความแม่นยำในการควบคุม พวงมาลัยเบาและตอบสนองดีขับขี่ง่าย แม้ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น Civic ยังคงความสนุกในการขับแบบที่ Honda ขึ้นชื่อเสมาอามา ดอกจันดอกจัน ภายในห้องโดยสาร and ความสบาย ดอกจันดอกจัน เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสาร Civic สองพันยี่สิบห้า จะพบว่า Honda ใส่ใจทุกรายละเอียด แผงคอนโซลหน้าดีไซน์เรียบหรูมาพร้อมช่องแอร์แบบรังผึ้งสุดล้ำ หน้าจอแสดงผลดิจิทัลแบบเต็มจอพร้อมจออินโฟเทนเมนต์ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย เบาะนั่งนุ่มแน่นรองรับสรีระได้ดีเบาะหลังนั่งสบายกว่าที่คิดและที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างขวางเกินคาด ทุกองค์ประกอบในห้องโดยสารให้สัมผัสที่เกินราคาจริงๆ ดอกจันดอกจัน เทคโนโลยี and ความปลอดภัย ดอกจันดอกจัน ในด้านเทคโนโลยี Honda Civic สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มไม่แพ้รถหรู ระบบช่วยขับขี่ Honda Sensing มาครบเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลังขณะถอย รุ่นท็อปยังมาพร้อมเครื่องเสียง Bose ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ระบบชาร์จไร้สายและระบบนำทาง อินเทอร์เฟซใช้งานง่ายหน้าจอลื่นไหลและทุกอย่างถูกจัดวางอย่างมีระเบียบไม่รกตา ดอกจันดอกจัน ราคา and ความคุ้มค่า ดอกจันดอกจัน Civic สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์หรือประมาณ แปดแสน บาท ขึ้นอยู่กับประเทศและออปชั่น รุ่นท็อปสุดไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท คุณสามารถเลือกรุ่นที่ตรงกับไลฟ์สไตล์ เช่น แอล เอ็กซ์ ที่เน้นประหยัด X ที่เพิ่มความสปอร์ต หรือ Touring ที่จัดเต็มทั้งออปชั่นและดีไซน์ หากดูจากเทคโนโลยีวัสดุและความทนทาน บอกได้เลยว่า Civic ยังคงเป็นหนึ่งในรถที่คุ้มค่าที่สุดในคลาส และแน่นอนว่าอัตราสิ้นเปลืองยังคงน่าประทับใจ ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ลิตรแล้วแต่รุ่น ดอกจันดอกจัน บทสรุป ดอกจันดอกจัน Honda Civic ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้มาเพื่อแข่งกับซูเปอร์คาร์ หรือพยายามทำตัวหรูเกินจริงแต่มันคือรถที่รวม ดีไซน์ สมรรถนะ ความสะดวกสบาย และเทคโนโลยี ไว้ในหนึ่งเดียว ในราคาที่จับต้องได้ นี่คือรถที่คุณซื้อเพราะความคุ้มค่า แต่หลงรักเพราะความลงตัว ไม่ว่าคุณจะเป็นนักศึกษาพนักงานออฟฟิศหรือครอบครัวเล็กๆ ที่มองหารถที่น่าเชื่อถือใช้งานง่ายและมีสไตล์ Civic สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบ ดอกจันดอกจัน สรุปท้ายคลิป and call to action ดอกจันดอกจัน ขอบคุณที่รับชมรีวิวจาก NextGear Review หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดไลค์แชร์และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และอัปเดตวงการรถยนต์ในทุกสัปดาห์ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยว่าคุณคิดอย่างไรกับ Civic สองพันยี่สิบห้า หรือว่ากำลังรอเวอร์ชันไฮบริดอยู่ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขับขี่ปลอดภัยและรักษาใจให้นุ่มนวลแบบช่วงล่างของ Honda ครับ